เรียกแม่สิลูก เดี๋ยว เรียกแม่สิคะ หืม เรียกแม่สิคะ เดี๋ยว ดีสิคะ แม่ เรียกแม่สิคะ ยาย ไม่ใช่ยายสิคะ เรียกแม่ค่ะ ยาย ไม่ใช่ยายทำไมเรียกแม่ว่ายายล่ะคะ ยาย แม่ค่ะ ยาย แม่ค่ะ ยาย
อย่าปล่อยให้ผิวเหี่ยวเกินวัย ใช้โลชั่นมิสทีนสูตรแอนตี้เอจจิ้งลดริ้วรอยแห้งเหี่ยวของผิวกาย
มิสทินมาแล้วค่ะ